มาพาเสี่ยบิ๊กมาคุยกับ FC
ไหน FC ผม
นี่
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
น่า
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
พระอะไรครับเนี่ย
โอ้พระอาจารย์ที่ต่างจังหวัดพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์
อ๋อพระเจ้าต้อมวัดท่าสะแบง
ใช่ผมบวชอยู่กับท่านแมนครับผมบวชอยู่กับท่าน
แมนบอ จังหวัดอะไรร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดใช่ครับ
เป็นไงครูเก่งป่ะ
ตอนแรกก็คือที่อยากซื้อรถกับเสี่ยเพราะว่าผมประทับใจเสี่ยหลาย ๆ อย่างใน
ครับ
นั่นน่ะ
สิ่งที่คือในสิ่งที่เสี่ยทำแล้วก็จริง ๆ นะครับเสี่ย
ครับ
คือในสิ่งที่เสี่ยทำแล้วก็คือผมติดตามเสี่ยมานานมากทั้งพี่เกษมพี่เกษมคนอารมณ์ดีมากหัวเราะทุกคลิป
ครับ ครับ
ครับแล้ว
หัวเราะจนลูกค้าผมด่าแล้วครับ
คือเสี่ยผมติดตามคลิปทั้งเสี่ยพาไป ทานข้าวมีน้องเมย์มีเสี่ย
รู้จากหมดอีก
ครับ
คือไปทานข้าวบ้านพี่เกษม
พี่มีงานทำยังครับ มาอยู่กับผมเลยไหม
อ๋อไม่คือผมประทับใจจริงๆนะเสี่ยทั้งคือทุกอย่างที่เสี่ยทำ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับ
ผมไม่รู้ผมพูดได้ไหมคือทั้งเสี่ยออกรถคือกำไรทุกคือทุกคันที่ผมประทับใจคือเสี่ยเก็บไว้ทำบุญอันนี้
ได้ครับ ใช่ครับ
อ่า
คือคำที่ผมจับคือผมติดตามนะ
ครับผม
อ่า
ครับแล้วก็ ทุกปีคือ เสี่ยแล้วก็เฮียคนใจบุญคือทำคือครับทำบุญทุกปีอันนี้ที่ผมจะติดจากที่ผมติดตามนะ
โอ้ยครับครับผมชื่นใจ
ครับแล้วก็ ครับช่วยเหลือคุณตาคุณยายครับช่วยเหลือ
ครับผม
พี่ทหารที่ผมผ่านมาตรงวัฒนานคร
ครับ
อันนี้คือบ้านผมไม่ได้อยู่แถวที่มีทหารปฏิบัติการนะเสีย
ครับ
ผมไม่มีขนมหรอกผมมีเอ็มร้อยอยู่5-6 ขวดแล้วก็ขนม
ครับ ครับ
ผมก็ขอจอดรถขอโบกรถพี่ทหารคือให้เขา
ครับ ครับ
คือสิ่งที่เขาทำมันมากมายเหลือเกินแล้วก็ ทั้งเฮียทั้งเสี่ยเนี่ยที่ช่วยพี่ทหารมา
ครับ
ครับผมเห็นคลิปรถทหารถอยเข้ามาผมดูทุกคลิปเฮีย
ได้ โอ้ยขอบคุณมากชื่น
ครับ
เห็นบอกว่าจะมาถ่ายรูปเดี๋ยว
ใจ
ใช่
โทรศัพท์มาจะถ่ายให้มา
อ่า
ก็คือเปล่าประทับคือประทับใจเฮียอยากแค่ว่าอยากถ่ายรูปจริงๆผมอยากมารับรถเอง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ผมคือผมไม่อยากได้อะไรผมอยากแค่ได้อยากคือตอนแรกนะที่ดูอ่ะคือผมอยากได้ข้าวกล่องที่เฮีย ให้กับลูกค้าทุกคนตอนที่ครับมากินเนี่ยเฮียบอกซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร
อ่า ครับผม
คือ เอาข้าวกล่องไปกินก่อนอะไรเงี้ย
ใช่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 ครับ
คือผม
แล้วได้ทานยังได้ทานยัง
วันนี้ไม่ได้กินข้าวกล่องแต่กินของเยอะมาก
อ๋อ
ใช่แต่ว่าคือสิ่งที่หวังตอนแรกซื้อว่าผมจะไปกินข้าวกับเฮียให้ได้
<laughs> ครับ โอเค
ใช่เพราะว่าเฮียให้ข้าวกล่อง
สมใจแล้วนะครับวันนี้
สมใจครับสมใจมากๆ
<laughs> ขอบคุณมาก
แต่ว่าคืออันดับแรกอ่ะส่ง
ครับผม
คือด้วยความที่เผอิญว่าตอนนั้นดูคลิปพี่เกษมพอดีก็เลยส่งข้อความเข้าไปหาพี่เกษมว่าพี่เกษมครับผมอยากได้รถ
ครับ ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนผมขับหัวลากอยู่ขับหัวลากส่งเป็น
ครับ
M100 ของคลังเซเว่นนะครับ
ครับผม
ครับก็เลยลงมาจาก คอสามลงมาจากรถหัวลากเลยมาจากมีเพื่อน
แล้ววันนี้มาทำอะไรวันนี้
มันนี้ก็คือ
เอารถมาทำ
น้ำมันที่เพลาอ่ะครับ
อ๋อโอเค
คือมันกระเด็นอาบล้อ
ได้เดี๋ยวจัดการให้นะเดี๋ยว
ขอบคุณ
service ให้ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิ
มากๆไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ดว่าเอาไปใช้แล้วเกิดมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ
อ๋อครับ
โทรมาทักโทรมาคุยได้เลยไม่มีปัญหา
ครับ ไม่มีปัญหาครับ
นะยินดีดูแลให้
คือผมแค่อยากมาเป็นครอบครัวดีที่สุดเท่านั้น
นะ
นี่
เองครับ
โอ้
ไหนโทรศัพท์มาโทรศัพท์
จริงๆคือ
นี่
มาบอกจะถ่ายรูป
ออกรถไปวันไหนนานยัง
วันที่29ครับ
เดี๋ยวปีหน้าวันที่17มกราอย่าลืมมา
วันที่17 มกรา
ใช่ว่ามีงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าผมมีแจกมอไซค์มีอาหารเลี้ยงข้างเต็นท์
ครับ
อย่าลืมมา
อ๋อครับ
นะถ่ายรูปก่อน
อ่ะ
ครับโอ้ขอบคุณเสียมากๆเลยขอบคุณครับ
หนึ่ง <laughs> โอเค
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอครับแล้วคนหนึ่งที่ปลื้มคืออยากถ่ายกับพี่เกษมได้ไหม
มาผมถ่ายให้มา
โอ้ครับปลื้ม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 ครับ
หนึ่งสองสามโอเค
ปลื้มครับ
โอเค
เรียบร้อย
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนั่งรอรถในห้องแอร์เย็นๆเด้อ
นะ
ไอ้ครับขอบอกอีสานด้วยขอบคุณไอ้หลาย
โอเคโอเค
โอเคครับขอบคุณอีสาน
ว่าวกับผมมาได้ผมฟังออก
<laughs>
ว่าวได้แต่ว่าอาจจะสื่อสารไม่ค่อยได้แต่ว่าฟังรู้เรื่องทุกคำ
อ๋อครับ
นะ
เฮียผมขออนุโมทนาบุญกับที่เฮียทำด้วยนะครับเฮียขอให้ผมได้มีส่วนในผลบุญผลกุศลกับเฮียที่เฮียทำ
ครับ ทุกการกระทำเลยได้หมดเลยผมอนุโมทนาให้เลย
ครับ คือมีคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ภาษาอีสานเขาสอนว่า คนทำได้ซ้ำเม็ดง่าคนอนุโมทนาได้ซ้ำกำปั้นก็คือคนร่วมอนุโมทนายิ่งได้บุญเยอะเฮีย
อ๋อสาธุครับสาธุ
ครับผมขออนุโมทนาผลบุญกุศลกับเฮียด้วย
ได้เลยยินดีครับสาธุครับสาธุขอบคุณมากๆนะครับ
เฮียครับขอให้กิจการของเราเจริญรุ่งเรืองมากๆที่สุดเลยนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อนจะออกรถผมจะให้มาออกที่นี่
โอเค
ครับ
อย่าให้ไปไหนนะที่นี่ที่เดียวนะ
ไม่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  เพื่อนกำลังจะติดตามมามาขับตามกันเพราะว่าพวกผมรับงานเป็นกลุ่ม
โอเค ได้ได้ ได้ครับโอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะ
ครับขอบคุณมากๆ
นั่ง
ครับ
ครับ
รอในห้องแอร์เย็นๆก่อนนะพี่ชายั
ขอบคุณครับขอบคุณคร บ
โอ้ครับครับขอบคุณไอ้เสมผม
เด้อ